อันนี้อาหารปลาดุกนะครับ หอมคั่วประมาณแตกนะฮะไม่ต้องคั่วดำนะฮะ ทำด้วยไข่ไก่นะฮะ หอมมากเลยครับ สุดยอดเลยครับสุดเหยื่อหมักสุดยอดเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเตนะครับ ทางช่อง เอพีช็อป พัทลุงนะครับ ช่องของเราจะมีคลิปดีๆนะฮะมานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ จะมีเกี่ยวกับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับเศรษฐกิจพอเพียงวิถีชุมชนคนรักบ้านดินนะครับ แต่พอเพียงแบบชีวิตบ้านๆชีวิตบ้านนอกชนบทอะไรประมาณนั้นนะครับ ครับวันนี้เรามานำเสนอเกี่ยวกับทำอาหารปลานะครับ อาหารหมักเป็นเหยื่อล่อปลานะครับ เราจะดักไอ้โง่นะฮะแล้วก็เราทำอาหารปลาแล้วก็มาเป็นเหยื่อล่อใส่ในโง่เพราะ บางครั้งไอ้โง่นี้ก็ไม่ต้องใช้เหยื่อเลยนะฮะสมมติว่าเราดักตามคลองตามธรรมชาติบางคนเขาก็ไม่ใช้เหยื่อเลยฮะ วันก่อนผมก็ใช้เหยื่อลูกปลา ก็โอเคครับผลตอบรับก็ใช้ได้วันนี้เรามา หมักครับหมักเหยื่อ สูตรเหยื่อที่เขาใช้ตกปลาแล้วครับเราก็มาเอาน้นนิดเติมนี้หน่อยเข้าไปครับ แล้วก็ มาเป็นเหยื่อล่อปลาในใส่ในโห่นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้อาหารปลาดุกนะครับ เม็ดเล็กสุดนะฮะ ครึ่งกิโลนะครับอาหารปลาดุกมันจะมี3ไซส์นะฮะเล็กกลางใหญ่เราใช้เม็ดเล็กสุดนะครับและเราแช่น้ำไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะฮะ นะครับ คือเราจะเหมือนกับหุงข้าวครับใส่น้ำ พอจมนะฮะ พอปริ่มๆนะฮะปริ่มๆอาหารปลาครับพอมันแห้งขึ้นมามันดูดน้ำหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมันเนี่ยฮะมันดูดน้ำหมดเลยครับ อาหารปลาดุก ครึ่งกิโล และก็รำข้าวฮะ รำข้าวละเอียดนะครับ1กิโลนะครับ แล้วก็มะพร้าวคั่ว หอมฮะ มะพร้าวคั่ว หอมหอมคั่วประมาณแตกนะฮะไม่ต้องคั่วดำนะฮะ นะครับครึ่งกิโลนะครับ ไข่ไก่2ฟองนะฮะ แล้วก็อายิโนโมโตะฮะซองเล็ก5 บาท1ห่อนะฮะ1ซองนะครับ ใส่รวมมันลงไปเลยนะครับ นะครับอาหารปลาดุกครับ แช่น้ำไว้เมื่อกี้ครับ ตอนนี้มันพองตัวฮะเมื่อกี้เม็ดเล็กๆฮะ เม็ดเล็กมากเลยครับพอเราแช่น้ำพองตัวมันได้เยอะฮะ แล้วใส่มะพร้าวคั่วลงไปครับ ปึ๊บ อ้าว ใส่รำข้าวลงไป ทำด้วยไข่ไก่นะฮะ ไข่ไก่2ฟองนะครับ แล้วก็ผงชูรส1ซองนะ เราใส่หมดเลยนะครับ นี่ใส่ไปหมดเลย ซองเล็ก5 บาทนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราไม่ต้องเติมน้ำแล้วนะฮะเพราะว่าใน อาหารปลาดุกเนี่ยมันจะมี น้ำอยู่นะครับมันมีความชื้นอยู่เมื่อกี้เราใส่น้ำเข้าไปครับ ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเราปั้นแป้งทำขนมนะครับ หอมมากเลยครับ มะพร้าวคั่วมันก็หอมอยู่แล้วนะครับ และเราอาหารปลาดุกมันก็หอมครับ ฮะหอมมากเลย ล่อปลาได้ดีมากเลยครับ ครับพอปั้นเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยครับเราก็เอาใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงแบบนี้นะฮะ ใส่ถุงเสร็จเรารีดอากาศออกให้หมดนะครับ คือถ้าไม่มีอากาศเนี่ยมันจะเก็บไว้ได้หลายวันครับมันจะไม่ขึ้นราครับ อากาศไม่เข้านี่มันจะไม่ขึ้นราครับ คือเราใช้เนี่ยเราใช้วันละไม่มากครับนี่ยัดได้เป็น10 วันเลยครับเพราะเราต้องเอาไปผสมรำอีกนะครับ คือไปผสมหน้าบ่อเลยฮะหน้างานเลยครับเราใช้น้ำในบ่อนะครับเรามาผสม กับรำแล้วก็หัวตอนนี้มันเป็นหัวเชื้อนะครับ เป็นหัวเชื้ออาหารหมักเลยครับ อย่างดีเลยนะครับ นะครับ หมักไว้อย่างนี้นะฮะ1 คืนครับพรุ่งนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราชมตอนที่เราไปดักปลากันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดักไอโฮ่กันนะครับใช้อาหารที่ผสมไว้เมื่อวานซืนนะครับ ผ่านไป2 คืนแล้วฮะปกติคืนเดียวก็ใช้ได้แล้วแต่เมื่อวานผมไม่มีเวลาฮะวันนี้นะฮะเรามาดักกลางวันกันเลยนะครับตอนนี้ก็ 9:30 ครับ 9 โมงเช้าฮะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารที่เราผสมเอาไว้นะครับ นี่ครับ เหยื่อปลาครับเหยื่อปลาที่เราผสมเอาไว้วันก่อนนะครับ และนี่รำข้าวละเอียดนะครับ ถุงนี้รำข้าวละเอียด ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำในบ่อนะครับ โอเคประมาณนี้ก็พอนะฮะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะครับ อันนี้คือรำกับน้ำนะครับรำข้าวกับน้ำแล้วเดี๋ยวเราผสมเหยื่อเข้าไปนะครับ เนี่ยครับใส่ลงไปแล้วนะฮะ สัดส่วนก็เท่ากันนะครับ รำที่ยังไม่หมัก ส่วนหนึ่งนะครับและอาหารหัวอาหารที่เราหมักเอาไว้ ส่วนหนึ่งและก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โหกลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ และเราเอามาใส่ในตะกร้าใบนี้นะครับ นะครับ ใส่ในตะกร้าครับ เดี๋ยวตะกร้าใบนี้เราจะใส่ไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนตรงกลางของไอโฮ่นะฮะ เหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้น้ำในบ่อ เพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นสาบนะครับถ้าเราใช้น้ำประปามันจะมี คลอรีนหรือน้ำจากบ่อนอกคือบางครั้งปลามันไม่สามารถดึงดูดปลาได้ แต่อันนี้น้ำในบ่อคือปลามันชินแล้วครับแล้วเอาเราลำใหม่ซึ่งไม่มีการหมักมาก่อน มาผสมกับ หัวอาหารที่เราหมักเอาไว้ครับ แต่ปลามันก็จะมาตามลำครับมาตามกลิ่นอาหาร ที่เราหมักฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เราแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งไอ้ห้อยเข้ากึ่งกลางนะครับ แล้วก็เอาหัวอาหารหมักครับ เหยื่อหมักนะครับวางไว้ตรงกลางเลยนะครับ วางไว้ตรงกลางของไอโฮ่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดักกันเลยนะครับ ตอนนี้เราดักไอโฮ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับอาหารมันจะลอยอยู่ตรงกลางพอดีครับ อาหาร เหยื่อที่เราหมักไว้นะครับจะลอยอยู่ตรงกลางพอดีเลยครับ ตรงกลางไอโฮ่พอดีเลยฮะ เห็นน้ำมันตื้นนิดนึงนะครับ โอ้โหลูกปลาตัวเล็กตัวน้อยมากันเต็มเลยนะครับ กลิ่นเหยื่อที่เราหมักนะครับมันจะหอมนะมันมีกลิ่นหอมหอมออกเปรี้ยวๆนะครับสามารถดึงปลามาได้นะครับ โอเคนะครับเราดักไอโฮ่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมตอนที่เรามากู้ไอโฮ่นะฮะ ครับเรามากู้ไอโฮ่กันนะครับดักไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนเช้านะฮะนี่ครบรอบเกือบ24 ชั่วโมงแล้วนะฮะเมื่อวานแล้วเขาเมื่อวาน1 วันแล้วเขาเมื่อคืนอีก1 คืนนะครับ ครับเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าสูตรเหยื่อที่เราหมักมันใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้ดีแค่ไหนเราไปดูกันนะครับ โอ้ยลูกกุ้งตัวเล็กๆเยอะเลย เงียบนะครับยังเงียบอยู่นะครับ เพครับอาหารที่เราหมัก หมดแล้วนะครับปลากินหมดแล้ว มีกุ้งหนึ่งตัวนะครับ หุยหุย ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ10 กว่าตัวนะครับโอ้ยตัวใหญ่มากเลยโอ้ย โอ้ย เยอะมากเลยครับ สุดยอดเลยครับสุดเหยื่อหมักสุดยอดเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เพียบเลยนะครับวันนี้ ทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับ โอ้ย ทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับเพียบเลยนะครับวันนี้ สุดยอดเลยนะครับวันนี้ครับ โอ้ย ใช้ได้เลยครับใช้ได้ทีเดียว นี่ครับกุ้งที่เราปล่อยไว้นะครับ นะฮะ ตัวโตใช้ได้นะครับ นี่ครับผลงานของวันนี้นะครับ โอเคนะครับเหยื่อหมักสูตรนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งปลาและก็กุ้งนะครับ ถึงปลาเราเลี้ยงอยู่ในบ่อก็จริงนะครับแต่ถ้าเราดักไอ้โง่เฉยๆไม่ใส่เหยื่อมันไม่เข้านะครับวันก่อนผมดักนี้ได้แค่ตัวเดียวครับ มันไม่เข้านะครับ มันไม่ได้โห่เหมือนชุดที่เราดักนะครับ ผมใช้ตะกร้าใบนี้นะครับ ซึ่งมันห่าง นะฮะ มันจะห่าง เหยื่อมันจะหมดเร็วนะครับ ไม่ตะกร้ามันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะตะกร้าที่เราใช้ให้อาหารปลาไหลนะครับ ตะกร้าที่เราใช้ให้อาหารปลาไหลนะครับ มันมีอยู่แล้วครับแต่ก็ รวบรัดด้วยเวลาเขามีน้อยก็เลยหยิบไปใช้ก่อน เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราว่าจะใช้เป็นผ้าขาวบางอะผ้าขาวบางมาห่อเหยื่อนะ คือมันจะไม่หมดฮะ มันจะกินได้ทีนี้อันนี้มันหมดเร็วครับปลาเข้าตอดข้างล่างก็แป๊บเดียวก็หมดแล้วพอเหยื่อหมดมันก็ไม่สามารถดึงปลาตัวอื่นมาได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาฝากกันเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทางช่อง เอพีช็อป พัทลุงนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ